เอาเอาเอามาทันแล้วรอรอหน่อย
เอาตรงนี้เลยท่านอาวุโสเลย
อยู่ในโต๊ะนะห้ามคัดมาก เจ๊พี่น้องเลยเจ๊พี่น้องไปเนี่ย
แต่ลูกชายต้องไปต้องไปให้มาเนี่ย
เอาผู้โดยสารนะครับที่มาสองคนนะครับเป็นชิ้นสามหน่อย
สองอยู่ชิ้นสามครับ
เอาข้าวเหนียววางข้างด้วยชิ้นสามหน่อยครับ
ติ้งตังติ้งตังผู้โดยสารโปรดทราบ
แป้งแป้ง
ขณะนี้รถจะออกแล้ว
ต้องตีสี่ตีห้าตีติ๊งตองนี่แหละ
ที่ลงมาเยี่ยมนะ
แม่กลัวสักที
ตุ้งติ้งตุ้งติ้งติ้งอะไรติ้งตอง
เราก็เพียไปจะได้หรอก
ติ้งตองกันตุ้งติ้ง
ถ่ายกล้องครับ
ถ่ายไงถ่ายกล้อง
ติดหน่อยก็ยังดี
ถ่ายกล้องไงไม่เข้าใจทำไมเข้มๆนะดิเขากล้องเร็วแลบลิ้นยาวๆอ่ะ
ใจมาเลย
แลบลิ้นตั้งตั้มว่ะ แหละ
โอ้ลงได้
ตั้งแต่ฟิล์ม
เดี๋ยวใหญ่ เอาพอแล้ว
ว่าไง นึกว่าจะมาร้องเพลงข้างล่างเขานี้
ไปดอง
เอาเก็บเส้น
ใช่
<laughs>